สวัสดีครับวันนี้มาทดสอบนะผมกับงานเซต อัปเกรด พี่ลูกค้าส่ง body มาให้ประกอบนะครับผมก็เป็นฮอ เก่าๆนะฮะมีอยู่แล้วนะครับผมคอปเตอร์มีอยู่แล้วนะฮะก็เล่นนะตามสภาพแล้วก็ อยากจะเล่นแนวสเกลนะครับผม แล้วก็ใส่ H1 นะก็ทำการติดตั้งให้ นะครับผมอันดับแรกเลยก็คือเปิดรีโมท แล้วสับสวิตช์ตัว C เนี่ยมาอยู่ตรงกลางนะครับจากนั้นให้เสียบแบตเตอรี่ที่เฮลิคอปเตอร์ เสียบแบต นะครับผมเสียบแบต แล้วก็จะมีไฟอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ไฟแสดงสถานะเนี่ย รอให้มันขึ้นไฟสีเขียวนะครับ ก่อนมันจะขึ้นเขียวเนี่ยมันจะขึ้นส้มกระพริบกระพริบทีๆ กระพริบกระพริบกระพริบเป็นระยะนะฮะไม่ถี่นะฮะ สักพักหนึ่งประมาณไม่เกินนาทีมันจะขึ้นไฟเขียวไฟเขียวก็คือสถานะที่พร้อมที่จะบินนะครับผมก็คือ GPS จับได้เต็มที่ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผม เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะเจาะรูให้สักหน่อยหนึ่งนะฮะคือแต่ถ้าไม่เจาะก็คือต้องไปมองทางด้านหน้านะมองเข้ามานะฮะจะเห็นไฟ สีเขียวค้างนะครับแต่ถ้าจะให้ง่ายๆก็คือเจาะรูตรงนี้อีกสักหน่อยหนึ่งเราจะได้มองตรงนี้เห็นเลยนะครับผม นะฮะ เหมือนเดิมนะครับรีโมทเปิดรีโมทเสร็จเอาสวิตช์ตัว C ไว้ตรงกลาง เสียบแบตเตอรี่ที่เฮลิคอปเตอร์รอให้ขึ้นไฟสีเขียวค้าง นะครับจากนั้นให้ arm ออกนะครับ4วิ arm 4วิแล้วก็กดตัว D ลงใบพัดก็จะเริ่มหมุน นะครับ จากนั้นก็เร่งไป1ขีดพอเครื่องดีดตัวขึ้น สูงที่เราพอใจเอาคันเร่งไว้ตรงกลาง นะครับ แล้วเราก็ ไปในทิศทางที่เราอยากจะไปนะครับผมสวิตช์ตัว A บิน auto นะครับผมบิน auto เลข8นะลองกัน 1 2 3 4 4วิคันเร่งไว้ตรงกลางสวิตช์ตัว D สับลงถอย ถอยหน่อย นะครับ ให้สุดเสียงนะครับสุดเสียงแบบนี้แล้วก็เร่งไปเลย1ขีด สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับเดี๋ยวเดินหน้าไป เดินมา คันเร่งไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับ มันตามไปแล้วก็เร่งขึ้น อ๋อลืมติดกาวที่ฟินหางเดี๋ยวผมเอาลงมาแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงลูก
จับ
พอดีไม่ต้องสะบัด พอดีฟินลืมติดกาวให้นะครับเดี๋ยวไปติด epoxy ให้นะ ฟินนอนเขาเรียกฟินนอนนะ รุ่นนี้มันเป็นเสียบทะลุเอานะพอดี ลืมติดกาวให้พอดีเพิ่งทำเสร็จนะฮะก็เลยรีบมารีวิวลืมเลยว่าจะต้องติดกาวโอเคนะเดี๋ยวผมดึงออกก่อนแล้วกันเอาใหม่ครับผมบินใหม่บินใหม่ เรามีปะเทปไหมลูกมีไหม
อืม
เอาสะดุดไว้ก่อน stop ถอยหลังมา เปิดเอาแล้วนะเอาแล้วใช่ไหม ไปต่อนะครับผมไปต่อพอดี ว่าจะหาปะเทปแปะประคองฟินไว้ก็ ไม่ได้เอามานะฮะ สุดเสียง เร่งขีดหนึ่งครับ สวยงามนะครับผม กับ BELL 206 ลำนี้นะฮะ พี่ลูกค้าหา body มาให้เอง มาเองนะครับมาให้ผม สเกล ไปแบบในแนว soft ๆนะฮะสเกล ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆหันนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่น้ำหนักมือเราหมดนะฮะในการบินเดินทางนะครับ สเกลจะมีปัญหาเรื่องลมนะครับพยายาม เลี่ยง กับลมแรงๆนะพยายามอย่าไปเล่นนะครับ พวกนี้จะ ถนัดกับลมนิ่งๆฮะชอบลมนิ่งๆอ่ะเนี่ยพอมีลมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลมแรงเห็นไหมเห็นไหม นะฮะมันจะยุกยิกยุกยิกอย่างนี้นะฮะ ลำนี้ก็สู้ลมได้นะเพราะว่า body เขาบางมากเป็นสเกลที่บางๆนะฮะ ก็เลย มีความพิเศษนิดนึงก็คือจะบินสู้ลมได้นะ น้ำหนักน้อยนะน้ำหนักน้อยน้ำหนักเบาเบามากฮะ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา เรื่องการบินเรื่องสภาพอากาศนะฮะ ไปได้หมดนะครับผม ลมนิ่งก็ยิ้มเลยนะฮะ บินดีนะครับผมกับ BELL 206 ฟินนอนไม่อยู่ <laughs> ฟินนอนไม่อยู่ คันเร่งไว้ตรงกลาง เอาขึ้นก็1ขีด สูงพอใจแล้วคันเร่งไว้ตรงกลาง เอาลงก็1ขีด แล้วก็เอาไว้ตรงกลาง เลข8ออโต้นะครับ หัวทิ่มไปเลยอ่ะเป็นไงล่ะ โอ้โหบินอัตโนมัติ บินเนียนกับผมอีกแล้วเนี่ย บินเลข8เนี่ย เดี๋ยว อันนี้บินออโต้เดี๋ยวผมจะลองบินเลียนแบบบ้างดูว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน นะฮะระหว่างคอมพิวเตอร์บินกับคนบินนะฮะกับเราบินเอง เดี๋ยวผมให้ชมอีกรอบหนึ่ง นะครับบินออโต้เลข8นะครับ ดูซิว่าใครจะบินเจ๋งกว่ากันนะฮะ <laughs> งานนี้ไม่น่ารอดว่ะ <laughs> บินสู้คอมพิวเตอร์ไม่ได้หรอก นะครับผม2รอบแล้วนะฮะเข้ารอบที่2นะครับผม โอเคยกเลิกครับยกเลิก ทีเนี้ยเราจะบินละไหนดูสิ เราบินเองครับแอนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปอีกไปอีกไปอีก ยังไม่อ้อมต้นกระถินเลย นี่เราบินเองครับ แอนจำลายเขาไว้เอ เอาสิเอาสิ เอาสิ มา คอมพิวเตอร์กับคนมันจะหนีกันได้ยังไงวะ ใช่ไหม เริ่มเข้ามือแล้วครับเริ่มเข้ามือแล้วครับ เอาเลี้ยงไปหน่อยอ้อมต้นกระถิน อ้าวมือก็บินเนียนได้เหมือนกันเอาสินะครับทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับผม นะฮะ เราสามารถบินบังคับด้วยตัวเราเองหรือจะสั่งบินออโต้ก็ได้นะฮะลงก็ปล่อยมือแบบนี้นะครับผม วืบนะครับ ปล่อยมือเห็นไหมครับมันจะเบรกมันจะชะงักนะฮะ ก็ ถือว่าบินได้นานนะฮะลำนี้นะป่านนี้ยังไม่เอาลงเลย เริ่มเข้ามือแล้วมันก็เริ่มสนุกนะฮะ BELL 206 ซึ่งโอเคนะครับผม จะ Return to Home อัตโนมัติ Return ก็กดสวิตช์ตัว C เนี่ยลงมาล่างสุด ฮอจะดีดตัวขึ้นไปแล้วก็ลงมาจอดในจุดที่เขาขึ้นแค่นั้นเองนะครับ พี่ลูกค้าอยากลองก็ไป Return เอานะ Return ได้ทุกลำไม่มีปัญหานะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลงจอด ด้วยตัวเราเอง เพราะ return มันลีลามันชักช้ามันไม่ทันใจผม ผมจะเอาเครื่องลงก็1ขีด ประมาณ1ขีดนะครับ1 2 3 4ลงพื้นปุ๊บประมาณ4วิก็ดับเครื่องเลยนะครับดับเครื่องสวิตช์ตัวดีอ่ะ เพราะถ้าเราเอาถ้าถึงพื้นแล้วแช่ไว้นานๆเนี่ยฮอมัน รอบมันจัดไงมันจะกระแทกพื้น อย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะฮะพยายามอย่าให้มันสะท้านมาก เดี๋ยวอะไหล่มันจะหลุด <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม ก็โอเคนะครับผมก็สำเร็จผ่านไปด้วยดีกับ BELL 206 ลำนี้นะครับผม BELL 206 นะครับฟินหางก็หลุด <laughs> ไม่ได้ติดกาวให้นะคือฟินหางรุ่นนี้ body มันบางนะมันบางกว่ารุ่นที่ผมเคยทำนะบางมากๆเลยบางบางนะต้องบอกว่าบางอุ้ยหลุด ท่อหลุดอันนี้ติดกาว <laughs> ไปติดกาวให้ใหม่นะ ท่อไอเสียหลุดเลย บินโหดจัดนะครับผมพวกนี้ติดกาวเอาทั้งนั้นนะติดกาวเอา พอดีอันนี้ผมแต้มกาวร้อนไว้เฉยไง เดี๋ยวไป แปะ epoxy ให้ก็ได้นะ นะครับผม body มันจะบางๆนะฮะแล้วก็ฟินหางรุ่นนี้เขาใช้เสียบเอานะส่วนรุ่นที่ผมขายก็คือมันจะเป็นฟินหางข้างซ้ายและข้างขวาแล้วก็ epoxy ทา epoxy แล้วก็แปะแล้วก็รอให้มันแห้งแค่นั้นเองนะของผมจะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะอันนี้ลืมไอ้นี้กาวส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยว เอาสเตย์ครีมทาแล้วก็ผ้าเช็ดก็ออกนะเป็นคราบ กาวตัวนี้มันเป็น2ชิ้นนะเป็นข้อต่อนะข้อต่อของ body นะฮะ วิธีการใส่แบตเตอรี่ก็จะ นิดนึงนะนิดนึงจะยากนิดนึงนะ ก็คือสวมแบตเตอรี่เข้าทางช่องนี้หรือสวมด้านใต้นี้นะครับ ช่องนี้หรือด้านใต้นี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของเราใจเย็นๆค่อยๆใส่นะฮะมันจะยากนิดนึงเพราะว่ารุ่นของผมเนี่ยพอเราจะใส่แบตมันถอดที่หัวนะมันดึงตรงนี้ออกปึ้งมันก็จะใส่แบตได้นะแต่รุ่นนี้ เขา fix ล็อกไปแล้วอะถ้าถอดตรงนี้ออกปึ้มนี่หลุดหมดเลยขาสกีนะฮะ นะตัวนี้ก็ถือว่าบินดีนะเพราะ body เขาเบามากแบบไม่ต่างอะไรกับเฮลิคอปเตอร์ ที่ไม่ใส่สเกลเลย นะฮะสู้ลมได้นะสู้ลมได้นี่สบายมาก แต่ก็จะมีคงเคงคงเคงบ้างนะก็เป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่าลมมันเป่า body ฮะเนี่ยมันเป่านะ เป็นเรื่องธรรมดานะบินดีนะครับผมบินดีขอบคุณกับพี่ลูกค้านะครับผมที่รอคอย นะฮะที่รอคอยนะครับผมอาจจะช้านิดนึงนะครับเกี่ยวกับงานประกอบซ่อมเซตนะแต่ก็ทำให้ได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณกับพี่ลูกค้านะฮะที่ใช้บริการนะไม่มีท่านลูกค้าก็ไม่มีผมนะผมก็ไม่ได้มารีวิวให้ชมบ่อยๆแบบนี้เรื่อยๆนะฮะก็ไม่มีนะฮะขอบคุณมากๆนะครับผมฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับฝากช่องทาง YouTube กดติดตามกดถูกใจนะครับผมฝากช่องทางFacebook นะฮะ Facebook สมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับผม ถ้าอยากจะประกอบซ่อมเซตก็ทัก Messenger กันเข้ามาได้เลยทางไลน์ใช่ไหมครับทางไลน์ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ0828612081ติดต่อทางไลน์สมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องนะครับผมนะฮะ อยากจะประกอบใหม่อยากจะของเก่ามีอยู่แล้วมีอะไรบ้างขาดเหลืออะไรให้เราเพิ่มเติมให้หรือจะซื้อมาให้เราก็ได้หมดครับผมได้ทุกรูปแบบนะฮะไม่จำเป็นจะต้องว่า ต้องเอาของผมอย่างเดียวทั้งหมดนะฮะไม่จำเป็นนะก็ซื้อผมบ้างสักชิ้นสองชิ้นก็ยังดีนะ <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ